เหมือนกันวู้ทีละพันแล้วครับ ปึ้มอุ้ยจังหวะนี้ครับฮิวหนึ่งพันหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชม PJY Gamer เสนอตอนวันหนึ่งแอนเน็ตฮิวเพื่อนทีละพันแบบรัวๆให้เสียงภาษาไทยโดย ลำโพง เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม ROV เช่นเคยกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Annette คนนี้นั่นเองนะครับผมแผ่นใหม่ล่าสัตว์ปรับมาได้โหดมากๆนะฮะโหดสุดๆโหดอย่างเดียวไม่พอนะครับมันยังมี mechanic ที่มันเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับใครที่ดูคลิปผมทาง Facebook เมื่อประมาณสองวันที่แล้วก็จะรู้นะครับว่ามันมี mechanic ใช้ร่วมกับ thorne นะครับถ้าเกิดว่า thorne ใส่กระสุนรัวๆเนี่ยเราจะสามารถฮิวรัวๆได้นั่นเองนะครับผมและยิ่งไปกว่านั้นฮะผมได้พบว่าการที่แอนเน็ตออกของเวทเยอะๆนะครับจะทำให้ฮิวแรงครับผมคุณผู้ชมนะฮะถ้าเกิดว่าจัดสุดเนี่ยมันจะแรงได้ถึงแบบเกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะแต่ว่าผมจะไม่จัดสุดขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเกรียนเกินไปนะครับเราจะจัดแบบว่าแบบมีประโยชน์อย่างเช่นอาโกนีเอ้ย เบอร์ลิตอาโกนีนะครับฟอร์ตี้เลเวนนะครับช่วยเหลือเพื่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับคลิปนี้ขอให้ใช้จักรยานในการรับชมนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเอาแอนเน็ตเข้าป่าและ thorne roam ครับเป็นการแบบผสมผสานแบบเจไดนะฮะจังหวะนี้ครับมาล้วงตูเลนกันหน่อยครับ ครับผมจังหวะนี้ผลักออกมา skill เรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งตัวฮะอ่า เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบาย skill ไปทีละอย่างนะครับแต่ตอนนี้ต้องบวกก่อนนะครับไอ้จัดไปครับกามารีครับกามารีไปไหนละจ้าเรียบร้อยนะจ้าเซเนลจ๋าอ่า นะครับผมโอเคนะครับเราอธิบายเรื่องการฮิลเรียบร้อยแล้วครับนี่มันเป็น mechanic นะครับหลายๆคนบอกว่าไม่ใช่ bug โอเคครับผมก็ไม่ bug ก็ไม่ bug ครับผม mechanic ก็ mechanic นะฮะจังหวะนี้ครับอือ slow ได้สวยมากนิก เยี่ยมไปเลยโอ้โหแท็กทีวะแท็กทีวะเฮ้ยจังหวะนี้ครับผมว่า นิกนายต้องฮิวให้เราแล้วเหรอเพื่อนนี่ครับโอ้โหนิกกำลังใส่กระสุนรัวครับจังหวะนี้เราฮิวเด้งทีละหกร้อยครับคุณผู้ชมหกร้อยอีกแล้วโอ้โหนิกใส่กระสุนรัวๆครับสังเกตที่หลอดนะฮะหลอดสีขาวใต้เลือดของเรานะครับอันนี้ปกติเนี่ยจะต้องรอถึงยี่สิบวินะครับแต่ว่ายี่สิบวิเนี่ยสามารถลด cooldown ได้โดยการที่แอนเน็ตโจมตีแอนเน็ต skill หนึ่งหรือว่ามีเพื่อนใช้ skill อยู่ใกล้ๆนะครับผมจังหวะนี้ฮะเชื่อมไปจังหวะนี้แต่ว่าเราโดน stun นะต้องออกมาก่อนนะครับอ่านี่ครับโอ้โห นี่ครับ thorne ฮะเล่นโดยนิกนะครับกดใส่กระสุนรัวๆนะฮะมันก็จะเมื่อยเมื่อยมือหน่อยนะครับแต่เราสามารถฮิวนะครับได้ตลอดเวลานะฮะเราไม่ใช่อุ๊ยผม ulti ผิดครับผมขอโทษอ๋อไม่น่าเลยเราโอเคฮะแต่ว่าเพื่อนเรายังฆ่าได้อยู่ครับเพื่อนเราโหดจัดๆนะฮะนี่ครับ เติมเลือดกันรัวๆครับผมเด้งหกร้อยฮะตอนนี้ฮะเฮ้ยสวัสดีน้องซินฉันได้ข่าวว่าเธอเลือดลดนะฉันจะมาฮิวให้นี่ครับหกร้อยฮะคือไม่ได้ฮิวแค่ได้แค่เราไม่ได้ฮิวได้แค่ thorne ไม่ได้ฮิวได้แค่ annette นะครับฮิวได้ทั้งทีมนะครับคุณผู้ชมนะฮะจังหวะนี้อุ้ยต้องถอยออกมานิดนึงครับเซเนียลคนนี้มันช่างกล้าเข้ามาบวกนะจ้าเรียบร้อยตายครับโดน thorne roaming ยิงไส้แตกไปหนึ่งที <laughs> สมัยนี้นะครับใครๆก็ roam ได้นะครับอ่าเราจะเห็น roam หลากหลายมากขึ้นนะครับไอเทมชิ้นต่อไปเราออกเป็น ฟอร์ตี้ เลเวล ครับจังหวะนี้ซึ่งใครที่เล่น annette สายโรมมิ่งนะครับสามารถไปออกตามได้นะครับเบอร์ลิตอาร์โกนี่กับ slow แล้วก็ตัดเลือดอะไรไอเทมที่แบบว่ามีประโยชน์ต่อทีมนะครับแล้วก็ได้พลังเวทด้วยเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะสำหรับโรมมิ่ง annette patch นี้เพราะว่าจะทำให้เราฮิลแรงมากๆแล้วไม่เกลียนด้วยนะครับออกของแบบนี้นะฮะเบอร์ลิตอาร์โกนี่เนี่ยมีเกราะนะครับแล้วก็มี damage ด้วยนะฮะมีได้เวทด้วยนะครับทำให้เราอึดด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะแถมยังฮิวแรงมากๆเลยตอนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้ฮะอยากบวกก็เข้ามาอยากบวกก็เข้ามาเรียบร้อยครับอุ้ยแต่ว่าเยอะขนาดนี้ผมต้องออกก่อนครับไม่ไหว
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือ
ละฮะโอ้โหมาสามตัวครับติดลมไปเด้ฝั่งนู้นติดลมไปเด้เดินเข้ามาไม่ได้ละสิอ่าเพื่อนเรามาเก็บครับสวยครับจังหวะนี้ครับนิกยัดกระสุนรัวๆฮะหลอดแล้วเด้งครับหลอดแล้วเด้งปึ้งครับฮิวแปดร้อยครับผมคุณผู้ชม เอาอีกครับเอาอีก พยาบาลครับคู่กับหมอฮะพยาบาลแอนเน็ตคู่กับหมอ thorne นะฮะจังหวะนี้เออว่าน่าจะมี skin เนาะน่าจะมี skin นะครับเออวันนี้เรามากับ skin บรีสด้วยนะฮะคาราคุระ First High School นะครับนี่น่ารักใช่ไหมล่ะ นี่ครับ ผมเลยอย่างชอบจริงๆเลยฮิวรัวๆฮะจังหวะนี้นี่เราบอกเพื่อนดีกว่าเผื่อเพื่อนยังไม่รู้นะฮะ ใครเลือดลดนะครับอยู่นิ่งๆไว้นะฮะเออ เดี๋ยวผมเติมให้ครับจังหวะนี้อ่า โอเคครับไม่รู้ว่าเพื่อนจะอยู่นิ่งๆให้เราหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ <laughs> โอเคฮะลุยกันต่อครับหนืดหนืดมากๆครับโอ้โห <laughs> โดน thorne roaming ครับใช้เอ่อกระสุนเหลืองนะฮะ slow จัดๆนะครับผมบอกเลย <laughs> อันนี้นี่ combo นี้นี่ผมคิดกันนิกมาแล้วนะฮะเอา thorne roaming เนี่ยแล้วมันก็มันก็เล่นพอเลยเล่นได้อยู่นะนะฮะแต่ว่าเล่นจริงจังไม่รู้ว่าจะแบบดีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยนะครับทุกคนนะฮะโอเค จังหวะนี้มีคาเฟนี่เลือดลดครับเดี๋ยวผมโอ้โหผมตามไปฮิวครับตามไปฮิวโอ้โหเอ้ยโอเคครับเขารักษาตัวเองได้ <laughs> ไม่ต้องไปก็ได้ฮะ โอเคครับเออผมจะบอกว่า ulti ของ Annette นะครับ patch นี้ได้รับการ buff มาด้วยนะครับผมสามารถใช้ได้สองครั้งนะครับเออแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นะฮะต้อง ulti โดนเพื่อนนะครับอ่าแล้วว่าเวลาเราไป save carry อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรา ulti โดน carry นะครับเราจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งเออเรียกได้เลยว่าแบบสุดยอดมากๆนะฮะคือแบบยังไงก็ต้องรักษาเพื่อนคนนี้ไว้ให้ได้อะไรอย่างงี้นะฮะโดดหนึ่งครั้งถ้ามันยังศัตรูยังตามมาต่อเราสามารถโดดได้ครั้งหนึ่งนะครับอะไรประมาณนี้ นะฮะสำหรับ Annette patch นี้สุดยอดมากๆนะครับแนะนำใครเป็น main roam นะฮะลองเล่นกันดูนะครับจังหวะนี้การบวกครั้งยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วอืมเจ้ากล้ามากเลยนะเอเลนดอร์นะครับนี่ฮะเราสามารถใช้ได้ครั้งหนึ่งครับผมนี่ฮะใช้กลางตรงนี้ดีกว่ากลางเล่นๆนะครับอ่า นี่ขอแค่ ulti เราโดนเพื่อนนะครับเราจะได้ใช้อีกครั้งหนึ่งนะฮะหรือว่าเพื่อนเราเดินเข้ามานะครับก็น่าจะได้นะผมไม่อันนี้ไม่ผมไม่ชัวร์นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ครับอ่าเวลาเพื่อนเราเดินผ่านลมเรานะครับเราสามารถใช้ ulti ได้อีกรอบหนึ่งนะครับใครที่เป็น main แอนเน็ตก็ช่วย confirm ข้อมูลจุดนี้ด้วยนะครับผมได้รับข้อมูลนี้มาแต่ว่าผมยังไม่ชัวร์มันมันจริงหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้ลองแบบจริงจังเท่าไหร่นะครับแอนเน็ตนะฮะอันนี้เล่นเกมที่สองนะครับอ่า โอเค จังหวะนี้ครับอ่าเดี๋ยวผมผมว่าเพื่อนเราหดไปครับผมขอบอกเพื่อนนิดนึง <laughs> ขอสามทางได้ไหมครับเกมนี้นะฮะขอสามทางหน่อยนะครับ เออเราเป็นสตรีมเมอร์ต้องสามทางนะฮะโอเคฮะเออแล้วก็นอกจาก ulti จะใช้ได้สองรอบแล้วนะครับ skill สองเนี่ยไอ้ skill เชื่อมเนี่ยก็สามารถใช้ได้สองรอบเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ที่เราต้องไปทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองโดน stun นะครับ skill สองจะ reset cooldown ทันทีนะครับผม โอเคเคลียร์ creep เรียบร้อยฮะ เซนเนียลอะไรเนี่ยออกคลิปหรือเปล่าออกครับผมคลิปนี้ <laughs> แต่ว่าอยู่ในซีรีส์ตำรามีไว้แหกนะครับเพราะว่าไม่น่าจะมีใครบ้าบ้าพอจะเอาแอนเน็ตมาฟาร์มป่าแบบผมนะฮะนี่จังหวะนี้ตรงกลางนี่ต้องบวกแล้วป้าตรงกลางต้องหมั่นไส้ตรงนี้ครับหมั่นไส้เรนดอร์ครับผมต้องจัด
お前はもう死んでいる。何？
ต้องจัดแล้วโอ้ legendary ครับจังหวะนี้โอเคครับอืม legendary จากเพื่อนก็มีเหมือนกันโอ้ทีละพันแล้วครับคุณผู้ชม ฮิวทีละพันแล้วเออวิลดลงมาเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดครับเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าครับผมแต่ก็ยังแรงอยู่นะฮะอืมโอเคฮะตอนนี้ครับเลเวลสิบสามนะครับอ่ายิ่งเลเวลเยอะเรายิ่งแรงนะฮะแล้วก็ถ้าเรามีพลังเวทเยอะเราก็จะฮิวแรงด้วยนะฮะอ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ย้ำกันอีกทีฮะใครที่เอาแอนเน็ตไปเล่นโรมมิ่งนะครับผมแนะนำให้ออกของเวทนะครับของ roam เนี่ยก็เป็นของเวทนะครับส่วนของใช้ต่างๆเนี่ยผมแนะนำ Frosty Revenge คู่ตัดเลือดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าอาจจะออก Burst Agony นะครับถ้าอยากได้เกราะอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่าแบบถ้าเราฮิลทีละพันเนี่ยแล้วอยู่ใน team fight เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะฮะ แต่ก็อย่าลืมออกทอยสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับกันเวทนะฮะอ่า จังหวะนี้ ฉันอยากจะบวกเหลือเกินโอ้โห stun ได้สวยนะไอริ ถามไปก่อน โอเคครับ เราอยากได้ Dark Slayer ครับจังหวะนี้ป่าอย่างเราจะไม่มาตี Dark ได้อย่างไร <laughs> โอเคฮะแต่ว่าเกมนี้นี่ดูเหมือนแบบป่าจะไม่ค่อยแบกเท่าไหร่นะ ดูเหมือนจะเป็นอ่าน่าจะเป็นคาเฟนี่นะครับเกมนี้ฮะเล่นค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับคาเฟนี่เฮ้ย thorne นายเลือดลดอย่างงั้นเหรอปึ้มอุ้ยจังหวะนี้ครับฮิวหนึ่งพันหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชม ฮิวหนึ่งพันหนึ่งร้อยฮะ <laughs> สองทีเต็มหลอดครับโอเคน่าจะได้จังหวะจบเกมแล้วฮะคุณผู้ชมโอ๊ย อ้าวนายไม่อยากบวกในป้อมนายอยากบวกนอกบ้านอย่างนั้นเหรออ่าก็มาดิครับอยากยิงเวทอย่างนั้นเหรอมาให้ลุมเลยฉันให้รุมเลยมารุมฉันสิอ๋อวิ่งหนีทำไมล่ะฉันเป็นแค่ support ตัวน้อยๆนะ อ้าวอ้าวเอเลนดอร์ได้ดิครับจับเชื่อมกับ creep จังหวะนี้เรียบร้อยฮะ โอเค น่าจะจบบ้านได้ครับผมจังหวะนี้ฮะ เออเดี๋ยวนะถ้าใครจะเอาไป roam เนี่ยอย่าออกลูกแก้วเหมือนผมนะครับอันนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะทับของ roam ครับโอเค เอฟ ซี เซเนียลขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะฮะ ต้มแล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ เอ็ม พี ซึ่งได้แก่คาเฟนี่คนนั้นนั่นเองนะครับผม กินนี้สวยมากๆนะฮะโอเคเป็นยังไงบ้างครับกับ Annette patch นี้นะครับอ่าอย่าลืมใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยนะครับแนะนำให้เอ่อเอาไปเล่นโลมมิ่งนะครับแล้วสามารถออกของเวทเพื่อฮิลแรงๆได้นะครับของเวทเนี่ยควรจะเป็นของเวทที่มีประโยชน์อย่างเช่น ฟอร์ตี้เลเวนตัดเลือดหรือเบลิตอาโกนี่นะครับอะไรประมาณนี้จะทำให้เรามีประโยชน์ต่อทีมและฮิลแรงขึ้นนะฮะโอเคถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์คลิปนี้หนึ่งทีนะครับกดหัวใจหนึ่งครั้งจะขอบคุณมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย